同学们好สวัสดีค่ะอ่าวันนี้มาพบกับเราซือปูอีกครั้ง วันนี้เราซือปูจะมาสอน คำศัพท์ H S K นะ ระดับหนึ่งอ่ะเราจะต่อจากครั้งที่แล้วนะ ครั้งที่แล้วเราซื้อสอนไปที่ตัวที่หนึ่งถึงตัวที่ห้าแต่วันนี้จะมาสอนตัวที่หกถึงตัวที่สิบนะอ่ะเรามาดูกันเลย นะ อ่ะ เรามาดูคำที่หกอ่านว่า อ่านว่าอะไรเอ่ยใครอ่านเป็น บอกเราซื้อปูหน่อย อ่ะอ่านว่า เปิ่น เปิ่นปอเอินอันนี้คือสระเอินใส่เสียงสามเป็นเอินเอิน เอินเอินเอินอันนี้เอินก็คือเป็นปอเอินเปิ่น เปิ่นเปิ่นก็แปลว่าเล่มหรือลักษณะนามของหนังสือนะคะอ่ะเรามาดูการแต่งประโยคสิการแต่งประโยคแต่งยังไงอ่ะดูตัวแรกค่ะตัวแรกก็คืออ่านว่าอะไรเอ่ยเด็กๆตัวนี้อ่านว่าอะไร อีจื อีจือีจืแปลว่าอะไรเอ่ยอีจืเก้าอี้นะอีจืก็คือเก้าอี้เก้าอี้อ่ะอีจืช่าง อีจืช่างช่างแปลว่าบนนะสีเขียวเราซื้อบนสีเขียวไว้ทำสีเขียวไว้ช่างแปลว่าบนอ่ะตัวต่อมาค่ะตัวนี้อ่านว่าอะไรเอ่ยเด็กๆอ่านว่าอะไร โยนะโย โยแปลว่าอะไรเอ่ยโยแปลว่ามีนะโยแปลว่ามี没有แปลว่าไม่มีโยแปลว่ามีนะอ่ะโย อี้เปิ่นชูนะเปิ่นมาละเปิ่นมันแปลว่าเล่มลักษณะนามไว้ด้านหลังของตัวเลขของตัวตัวจำนวนนะอ่ะอี้เปิ่นหนึ่งเล่มเลี้ยงเปิ่นสองเล่มสั้นเปิ่นสามเล่มนะก็ เสร็จแล้วก็เอาชูไปไว้ข้างหลังอ่าของคนไทยคือเอาหนังสือไปไว้ข้างหน้าแต่ของเราเอาของภาษาจีนคือหนังสือไปไว้ข้างหลังนะหลังลักษณะนามอี้เปิ่นชูก็คืออะไรหนังสือหนึ่งเล่มนะของจีนก็คือหนึ่งเล่มหนังสือใช่ป่ะอีจือช่าง有一本书เก้าอี้บนมีหนึ่งเล่มหนังสือของไทยก็คืออะไรบนเก้าอี้เอาตรงบนเก้าอี้มาก่อนอีจือช่างมาก่อนนะแล้วก็ทำไม有มี一本书มีหนังสือหนึ่งเล่มนะ 椅子上有一本书บนเก้าอี้มีหนังสือหนึ่งเล่มต่อมาค่ะเจ้อ เจ้อแปลว่านี่นะเจ้อแปลว่านี่เปิ่นแปลว่าอะไรนะเปิ่นเปิ่นแปลว่าเล่มอ่าเปิ่นแปลว่าเล่มชูชูแปลว่าอะไรคะชู 书แปลว่า หนังสืออ่า这本书这本书ก็คืออะไรนี่เล่มหนังสืออ่าของคนไทยก็คืออะไรหนังสือเล่มนี้นะหนังสือเล่มนี้ชื่อแปลว่าอะไรเอ่ยชื่อแปลว่าเป็นใช่คือนะเป็นใช่คือ แต่ในที่นี้ก็คือชื่อแปลว่าเป็นนะ谁是เอ๋เอ๋谁谁แปลว่าใคร谁แปลว่าใครเตอะแปลว่าของเตอะแปลว่าของชื่อ谁的เป็นใครของเป็นใครของอ่ะเป็นใครของ ภาษาไทยก็คืออะไรเป็นของใครนะ这本书是谁的这本书是谁的นะอ่ะช้าๆอีกทีนึงนะอ่ะมารวมกันใหม่เป็นเป็นเล่ม เป็นเป็นเล่มนะ ลักษณะนามของหนังสือแต่งประโยค椅子上有一本书椅子上有一本书แปลว่าบนเก้าอี้มีหนังสือหนึ่งเล่ม ต่อมาข้อสอง这本书是谁的这本书是谁的แปลว่าหนังสือเล่มนี้เป็นของใครอ่ะเด็กๆอย่าลืมไปเขียนฝึกเขียนฝึกอ่านเขียนเสร็จแล้วต้องอ่านหลายๆรอบต่อหนึ่งประโยคนะอย่างน้อยต้องสิบครั้งขึ้นไปต่อหนึ่งประโยคนะอ่ะต่อมาแล้วก็จำด้วยนะแล้วอย่าลืมอัดคลิปเขียนลงมาแล้วก็ชี้ด้วยอัดคลิปส่งให้เราสื่อนะอ่ะโอเคเรามาดูประโยคต่อไปค่ะ อันนี้ ตัวที่เจ็ดอ่านว่าอะไรเอ่ย ปูเคอฉี ปูเคอฉีแปลว่าไม่ต้องเกรงใจนะปูเคอฉีไม่ต้องเกรงใจอ่ะแปลว่าตอบรับเมื่ออีกฝ่ายเขาขอบคุณเราอ่ะดูดิเราก็เป็นการสนทนาละกันคือการแต่งประโยคอ่ะจ่าก็คือจ่าก็คือนายก อี อีก็คือนายขอนะจ่าอ่ะก็คือจะอะไรเขาจะพูดว่าไงเสี่ยเสียหนีเสี่ยเสียหนีไม่ใช่เสี่ยเสี่ยหนีนะเราจะไม่ออกเสี่ยเสี่ยเพราะอันนี้อะไรเสียงสี่นะตรงนี้คือเสียงสี่อันนี้เสียงเบาไม่มีเสียงนะเวลาอ่านก็ต้องอ่านเป็นเสี่ยเสียหนีนะก็คือขอบคุณค่ะขอบคุณครับแล้วอะไรต่ออีก็เลยบอกว่าอะไร ปูเคอฉีปูเคอฉีแปลว่าไม่ต้องเกรงใจอ่ะเรายื่นของให้เขาแล้วเขาตอบมาเสี่ยเสี่ยเราก็ต้องตอบว่าอะไรปูเคอฉี อ่าปูเคอฉีนะไม่ต้องเกรงใจอ่ะสุภาพคำสุภาพอ่ะเรามาอ่านใหม่ ปูเคอฉี ปูเคอฉีไม่ต้องเกรงใจ ตอบรับเมื่ออีกฝ่ายขอบคุณ 加谢谢你谢谢你อี ปูเคอฉี ปูเคอฉีอ่าขอบคุณค่ะ ไม่ต้องเกรงใจค่ะนะอ่ะเวลาอ่านโอเคอย่าลืมฝึกเขียนฝึกคัด นะฝึกอ่านหลายๆรอบก่อนที่จะอัดคลิปส่งนะเข้าใจไหมคะอ่า ต่อมาค่ะเรามาดูคลิปต่อมา คำที่แปด คำว่า อ่านว่าอะไรเอ่ยเด็กๆได้เปล่า ไหนสะกดให้ฟังหน่อย อ่ะโป อู้ ปู โป อู้ปูปูแปลว่าอะไรปูแปลว่าไม่ไม่ไม่อ่าแต่ในที่นี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าการใช้ปู้กับปูอ้าวในนี้มีแต่ปูอ่า เดี๋ยวเรามาดูกันทำไมถึงอ่านเป็นปูทำไมถึงไม่อ่านเป็นปู้เหมือนเมื่อกี้ที่เขียนอ่ะเดี๋ยวเราซื้อบอกให้อ่ะเรามาดูการแต่งประโยค ตัวแรกอ่านว่าอะไร อ่านก่อนพูดเองได้แล้ว มีใครไม่ได้บ้างเนี่ย อ่าอ่านว่าวอ วอแปลว่าอะไรคะวอแปลว่าอะไร ฉันผมหนูใช่ไหมอ่าเรียกตัวเองวอ อ่าตัวนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย มันคือปู้แต่ในที่นี้มันอ่านเป็นปู ทำไมถึงอ่านเป็นปูเป็นเพราะว่าตัวด้านหลังปูมันเป็นเสียงสี่นะด้านหลังปูมันเป็นเสียงสี่อ่ะยกตัวอย่างเช่นดู ก็คือเสียงสองตัวปูอ่านเป็นเสียงสองแสดงว่าด้านหลังคือเสียงสี่ แต่ถ้าอ่านเป็นปู้เสียงสี่แสดงว่าด้านหลังก็คือเป็นเสียงหนึ่งสองและสามเข้าใจยังนี่คือกฎของเขาเราต้องรู้เองโดยอัตโนมัติอ่ะ ปูชื่อใช่ไหมปูชื่อแปลว่าอะไรไม่ใช่อ่าปูชื่อแปลว่าไม่ใช่ นะอ่ะ ปูชื่อไม่ใช่学อ่านว่าอะไรคะ学生ใช่ไหม学生แปลว่าอะไร学生แปลว่านักเรียนนะ我不是学生ฉันไม่ใช่นักเรียนนะ我不是学生ตัวนี้ตัวเซิงอ่านออกเสียงเบานิดนึงนะ学生เน้นตัวหน้า เน้นตัว学ถึงจะออกเซิงได้学生我不是学生ฉันไม่ใช่นักเรียนนะอ่ะตัวต่อมา ตี้ตีข้อสองตี้ตีตี้ตีแปลว่าอะไรบางคนเรียนตั้งแต่เด็กแล้วเด็กอนุบาลก็เรียนแล้วตี้ตีแปลว่าน้องชายน้องชายทำไม ปู ชี่ชี่แปลว่าไปชิวชิวชิวไล่ให้ไปอ่าไม่ใช่อ่ะชี่ชี่แปลว่าไปนะปูชี่แปลว่าไม่ไป ปูชี่แปลว่าไม่ไปไม่ไปไหนเอ่ย ตัวนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย学校学校学校แปลว่าโรงเรียน弟弟不去学校น้องชายไม่ไปโรงเรียนงองแงเป็นไข้ป่วยอ่าเชิงปิ้งป่วย อ่ะต่อมาเรามาดูในรูปประโยครวมเลยอ่ะเราทบทวน ปู้ ปู้ปู้ไม่ ปู้ปู้ไม่แต่งประโยค我不是学生我不是学生ฉันไม่ใช่นักเรียน弟弟不去学校弟弟不去学校น้องชายไม่ไปโรงเรียนนะอ่าดู เมื่อปู้เห็นไหมหมายเหตุเมื่อปู้ มาอยู่กับชื่อปู้ต้องเปลี่ยนปู้มาอ่านเป็นปูเข้าใจยังนะอ่าซือปูมีหมายเหตุไว้อย่าลืมนะก็คืออะไรที่บอกเสียงสอง เมื่อก็คือข้างหลังตัวปู้มันเป็นเสียงสี่เมื่อด้านหลังตัวปู้เป็นเสียงสี่ตัวปู้ตัวนี้ต้องอ่านเป็นปูเสียงสองเข้าใจหรือยังอ่า ต่อมาค่ะ เรามาดูหน้าถัดมา ข้อที่เก้าค่ะ ข้อที่เก้าอ่านว่าอะไรเอ่ยเราสือปูรู้ว่าพวกหนูอ่านได้ค่ะ นะอยู่ในคำศัพท์ เอช เค ที่เท่าไหร่ไปเปิดดูนะเอออ่านว่า ใช่ ใช่อ่าใช่แปลว่าผักกับข้าวนะเป็นว่าผักกับข้าวนะอาหารจีนก็คืออะไรจงกัวใช่ใช่ป่ะจงกัวใช่แล้วอาหารไทยล่ะอาหารไทยพูดว่าไงไทกัวใช่ ไทกัวใช่ก็คืออาหารไทย เลยอ่ะโอเคเรามาดูการแต่งประโยคละกัน我去我แปลว่าอะไรวอ วอแปลว่าอะไร ฉันวอแปลว่าฉันตัวต่อมาอ่านว่าอะไร อ่านว่า 去去แปลว่าไปชิวชิว去去แปลว่าไปอ่ะกลัวบางคนออกไม่ถูกแต่มันก็ไม่ได้ออกว่าชิวขนาดนั้นเป็นตัวไม่มีวอแหวนอ่าเป็นชื่ออย่างเงี้ยชื่อเก่งที่ปลายปากไม่ออกชี่ไม่ออกชี่ออกชื่อปากยังอย่างนี้อยู่ชื่ออ่าเก่งที่ปลายปากปากยังเหมือนปากจู่อ่ะชื่ออ่ะ วอชื่ออะไรลูกตัวนี้อ่านว่าอะไร ใครรู้บ้าง 吃凹超超市超市อ๋อตัวชื่อนี้ออกเสียงเหมือนชื่อเป็นใช่คือเลยเนาะแต่ออกเหมือนกันแต่ตัวหนังสือไม่เหมือนกันความหมายก็ต่างกันนะอ่ะ超市แปลว่าซูเปอร์มาร์เก็ตอ่า超市我去超市ทำอะไรคะไปทำอะไร买มอไอ买买买ก็คือซื้ออ่าตัวไม่ไม่ขายคำตรงข้ามให้ดูคำว่าไม่เขียนเหมือนคล้ายๆใหม่เลยแค่เพิ่มตัวนี้ลงไปเองลูกเครื่องหมายกากบาทเหมือนไอ้เครื่องหมายบวกแล้วก็ที่เหลือก็เหมือนเหมือนกันเหมือนกันไหมนะตัวนี้อ่านว่าไม่ใหม่ใหม่ซื้อไม่ไม่ขายอ่าเป็นเสียงสี่เห็นป่ะไม่ไม่ขายออกเหมือนกันเลยเห็นป่ะเขียนเหมือนกันแค่เพิ่มเครื่องหมายบวกเข้าไปเองอ่าใหม่ใหม่ซื้อต่อมาเตียอันนี้อ่านอ่านพร้อมกันอันนี้อ่านด้วยกันเห็นไหมเราใส่ตัว R อยู่ข้างหลังตัวอันนี้ออกมาการที่ใส่อยู่ข้างหลังนี้ก็คือทำไมให้ม้วนลิ้นหรือห่อลิ้นขึ้นไม่ออกว่าเตียนเหมือนเตียนเตียนโมงนั่นนะที่สอนไปปลาเตียนนั่นนะอ่ะอันนี้ออกทำไมให้ม้วนลิ้นขึ้นเตียเตียหมายเตียสักเล็กน้อยนิดนึงสักหน่อยหมายเตียอะไรตัวหนังสือแดงหมายเตียอะไรหมายเตียใช่ใช่ก็คืออะไรผักอ่าทำไมนะ我去超市买点菜ฉันไปซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อผักสักนิดสักหน่อยนะเออนะอ่ะ我去超市买点菜นะอ่ะโอเคฉันไปซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อผักสักหน่อยนะอ่ะรอสักครู่ซื้อผักสักนิดนึงต่อมาตัวนี้อ่านว่าอะไรแปลว่าวันนี้อะไรเอ่ยนะหนูออกก่อนแล้วดูซิว่าเราซื้อออกแล้วหนูออกถูกไหมออกว่าจินเทียนถูกไหมอ่าดูเอาเองจินถูกไม่ถูกเดี๋ยวเราจะฟังคลิปพวกตัวเองพวกหนูนะอ่าพวกนักเรียนพวกเธอจินเทียนวันนี้วอวอแปลว่าอะไรโอ้โหใครจำวอไม่ได้นี้เป็นลมเลยเราซื้ออ่าวอจั่วจั่วจั่วแปลว่าอะไรจั่วเหรอทำทำอะไรแล้วจั่วเหรอซันจั่วแปลว่าทำอ่าจั่วเหรอก็คือทำแล้วทำอะไรแล้วซันเกอร์ใช่ซันเกอร์ใช่หรือซันเต้าใช่ก็ได้นะอ่าซันเกอร์ใช่เราเอาเราสปูเอาศัพท์ที่เราเรียนแล้วมามาใช้อ่ะซันเกอร์ใช่ก็คือซันเกอร์คือสามอย่างใช่ก็คือกับข้าวอ่าเป็นได้ทั้งผักแต่อันนี้เราทำแล้วไงเราทำปรุงแล้วเราจะมาบอกว่าผักอย่างนั้นก็ไม่ได้อ่าซันก็ใช่ วันนี้ฉันทำกับข้าวสามอย่าง อ่า ได้ไหม หรือว่าบางทีฉันก็ใช่ก็อาจจะมีความหมายว่าเอาผักมาสามอย่างแล้วมาทำก็ได้ อ่า ก็ได้นะ วันนี้ฉันทำกับข้าวสามอย่างแล้ว今天我做了三个菜今天我做了三个菜อ่า三个菜个ตัวนี้พูดเร็วนิดนึงลูกอ่าเพราะมันไม่มีเสียง三个菜อ่ะได้ยังวันนี้ฉันทำกับข้าวสามอย่างอ่ะเรามาสรุปรวมกัน ใช่ใช่ผักกับข้าว ใช่ใช่ผักกับข้าว แต่งประโยค我去超市买点儿菜ตัวใหม่นี้ต้องใส่เสียงเป็นอ่านเป็นเสียงสองนะคะ เพราะอะไร เพราะอะไร เพราะเตียนมันเป็นเสียงสามข้างหน้าก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นเสียงสองทันที ไหม อ่านว่าใหม่ก็ต้องเป็นไหมเตียใช่ อ่ะเอาใหม่我去超市买点儿菜我去超市买点儿菜ฉันไปซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อผักสักหน่อย今天我做了三个菜今天我做了三个菜วันนี้ฉันทำกับข้าวสามอย่างนะ โอเคนะ อย่าลืมฝึกอ่านฝึกเขียน ฝึกท่อง อ่านหลายๆรอบ เน้นย้ำก่อนอัดคลิป อ่านสักสิบรอบต่อหนึ่งประโยคนะคะ โอเค ต่อมาค่ะคำสุดท้ายคำที่สิบของคลิปนี้ ว้าว ง่ายที่สุดในโลก อ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านว่าอะไร น้ำชา ใบชา อ่านว่า ฉา ฉา ชื่อ ห่อลิ้น ห่อลิ้น เพราะชื่อ มันต้องห่อลิ้น ชื่อ อา ฉา ฉา แปลว่า น้ำชา ใบชา นะ อ่ะ ตัวแรก อ่านว่าอะไร ตัวนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย เรียนแล้ว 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 อ่านว่า ในคำศัพท์ เอช เค ชิง ชิง แปลว่า เชิญ ได้โปรด ขอร้อง ขอร้อง เลี้ยง ใช่ไหม ที่เราซื้อเขียนให้ดูในคำศัพท์ อยู่คำที่เท่าไหร่ เปิดหาดูนะ อ่า ต่อมา ชิง ชิงอะไรเอ่ย คำศัพท์ เอช เค เหมือนกัน เฮอ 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 แปลว่าอะไร ดื่ม เฮอ แปลว่าดื่ม ชื่อ แปลว่ากินนะ แยกแยะเหมือนภาษาไทยเลยนะ กินกับดื่ม อ่ะ เฮอ เป เปนี่ก็คือเป็นทำนองแก้วหรือถ้วย อ่า ถ้วยกับแก้วก็เหมือนกัน เปจือ เปจือนะ ฉา ฉาคืออะไร ชา น้ำชา ใบชา นะ อ่ะ ปะปะสิเถอะก็คือเป็นแค่คำลงท้ายเฉยๆ นะ อ่ะ ชิงเฮอเปฉาปะ ชิงเฮอเปฉาปะ แปลว่า เชิญดื่มน้ำชาสักถ้วยสิ นะ อ่ะ อย่าลืม เฮอแปลว่าดื่มนะ เฮอแปลว่าดื่ม ฉาก็คือน้ำชา สักถ้วยสิ อ่า สักถ้วยเปฉา นะ ชิงเฮอ เปฉาปะ เชิญดื่มน้ำชาสักถ้วยสิ อ่ะ ต่อมาค่ะ ตัวนี้อ่านว่า อ่านว่า วอ วอแปลว่า ฉัน วอแปลว่าฉัน ตัวต่อมาอ่านว่าอะไร ไหนลองอ่านก่อนนี้อยากรู้ว่าอ่านถูกต้องไหม อ่านว่า สี่ฮวน ถูกเปล่า ถูกไหม อ่า มีใครตอบถูก สี่ฮวน ฮวนนี่เสียงสั้นหน่อย สี่ฮวน สี่ฮวนแปลว่าชอบ ฉันชอบอะไรลูก ฉันชอบอะไร เฮอ อย่าออกเสียงผิดนะ อย่าออกเสียงผิด เฮอ เฮอ เสียงหนึ่ง เสียงหนึ่ง เฮอ แปลว่าดื่ม เฮอ แปลว่าดื่ม ตัวต่อมา ฉา ฉา แปลว่า น้ำชา น้ำชา ฉา อ่ะ ดูประโยค วอ สีฮวน เฮอ ฉา วอ สีฮวน เฮอ ฉา แปลว่า ฉันชอบดื่มน้ำชา คุณปู่ชอบดื่มน้ำชา พูดว่าไง เย เย่ เย เย่ สีฮวน เฮอ ฉา นะ เยเย่ สีฮวน เฮอ ฉา อ่ะ แล้วคุณพ่อล่ะ คุณพ่อชอบดื่มชา จะพูดว่าไง ป้าปะ ป้าปะ สีฮวน เฮอ ฉา ป้าปะ สีฮวน เฮอ ฉา อ่ะ แปลว่าคุณพ่อชอบดื่มชา อ่ะ เรามาสรุปกัน ชา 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 น้ำชา ใบชา แต่งประโยค ชิงเฮอเปฉาปะ ชิงเฮอเปฉาปะ เชิญดื่มน้ำชาสักถ้วยสิ 我喜欢喝茶我喜欢喝茶ฉันชอบดื่มชา โอเค อย่าลืมไปฝึก เขียนมาก่อน แล้วก็อะไร เขียนเสร็จ ฝึกอ่าน อ่านกี่รอบ สิบรอบขึ้นไปนะ ต่อประโยคนะ แล้วก็ทำไม อ่า ทำคลิปส่งเราซื้อเหมือนเดิมนะ แต่งวดนี้ขอผิดน้อยๆหน่อยนะคะ เออ เพราะคลิปแรกรู้สึกว่าอ่านน้อยไปหรือเปล่าคะ ช่วยอ่านเยอะหน่อยนะ โอเค อ่ะ ใจเจียน บายบาย อย่าลืมเซี่ยเซี่ยเราซื้อปู เราซื้อปูใจเจียน โอเค ใจเจียนค่ะ